พุทรานมสดนะครับทุกคน ของโปรดนะครับ ปกติเก็บแต่พุทราขี้นกนะครับที่มันอยู่ตามป่า ริมถนนที่เขาปลูกไว้ครับพุทราเล็กๆนะมีแต่หนอนเจาะครับ พุทราไม่รู้เป็นไรหนอนมันชอบเจาะนะครับ แต่พุทราใหญ่อย่างนี้ก็ต้องฉีดยาอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน หรือเขาปลูกเยอะบางทีเขาก็ไม่ได้ฉีดนะ อาจจะฉีดครั้งเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นของโปรดนะครับ แต่ถ้าเราปลูกไว้ธรรมชาติในบ้านอะไร ปลูกไว้กับบ้านนะ คือว่าเพิ่งจะออกเล็กๆเพิ่งจะหามันมีเนมนอนแมงเจาะแล้วครับ กว่าจะได้กินนะบางคนเคยไม่ค่อยอยากปลูกพุทรากันครับ ถ้าแบบไม่ใช่สารเคมีอ่ะ แต่ก็ กินนะครับ กินบ่อยเมื่อก่อนซื้อตลาดก็ไม่ได้ล้างอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดก็กินเลยอ่ะ ไม่ได้นึกถึงว่าสารเคมีหรอกกินไปเถอะ อันนี้ก็ล้าง 2-3 น้ำอ่ะ หวานมากเลยครับทุกคน อันนี้ทาน เล่นๆก่อนนะครับยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวจะกินข้าวไม่อร่อยครับ กรอบ หน้าหนาวเนี่ยพุทราขึ้นอ่ะ พริกเกลือครับ เหมาะกับกินพุทรา หวานมากกว่าเปรี้ยวครับ เจอความเค็มกับเผ็ด น้ำตาลนิดหน่อยรสชาติดีขึ้นเยอะเลยครับ ต่างจังหวัดถูกครับพุทรา ถูกกว่ากรุงเทพอีกตลาดนัด แถว โคราชนะครับ วังน้ำเขียวอ่ะขายเยอะ ขายริมทางครับขายเป็นกิโลขายเป็นถุง ถ้าผมมีที่เยอะอยู่ต่างจังหวัดนะผมก็ปลูกนะ ไว้สัก 2-3 ต้นให้ไปกิน ไม่กี่ปีก็มีลูกแล้ว พุทราละมุดพวกเนี้ย ปลูกไว้สักต้น2ต้นนะ องุ่นอย่างเงี้ย เมื่อก่อนก็ไม่คิดไม่ฝันว่าองุ่นมันจะปลูกได้อยู่ภาคอีสานเนาะ มันปลูกได้ว่าทางชนบทบ้านผมเขาก็ปลูกองุ่นขึ้นนะ สมัยก่อนโอ้ยเห็นที่อื่นเขาปลูกองุ่นได้กินอิจฉา เห็นโคราชเขาปลูกองุ่นได้ก็ว่าโอ้อีสานปลูกองุ่นได้อิจฉา บ้านเราเหมือนกันเพราะสมัยก่อนคนไม่มีความรู้นะว่า จะปลูกผลไม้ได้อะ ว่าอีสานมันร้อนมันแรงเนาะ ว่าจะปลูกผลไม้แบบของฤดูหนาวได้เราคิดว่าองุ่นมันชอบขึ้นฤดูหนาวอย่างเดียวใช่ไหม จริงๆแล้วมันปลูกได้ทุกไอ้นี่แหละของภาคอีสาน ภาคอีสานมันหนาวกว่า ภาคตะวันออกนะครับพูด จริงๆแล้วภาคอีสานนี่คือหนาวครับ บางปีหนาวถึง14-12 องศาเนาะ แต่ว่าหน้าร้อนร้อนจัด อย่างพื้นที่ กันทรลักษ์แถวนี้นะขุนหาญ แถว แล้วเลาะตะเข็บชายแดนไทยอำเภอเนี่ยจนถึงอุบลนะ สมัยก่อนเขาปลูกแต่มันนะ มันสำปะหลัง ก็ปลูกมันอะไรนิดๆหน่อยๆนะสมัยนี้ปลูกเป็นอาชีพเลยครับ เอาพวกผักต่างๆพวกถั่วพวกพริกพวกข้าวโพดพวกแตงพวก ฟักทองนะครับเอาใช้พื้นที่นะปลูกแบบเป็นล่ำเป็นสันเนี่ย ตรงไหนที่เป็นที่สูงเขาก็ปลูกทุเรียนปลูก องุ่นปลูก พวกมันเทศอะไรต่างๆนะ ขายตะไคร้ใบมะกรูดอะไรแต่ก็จะมีหมดเลยครับ พุทราก็มี แต่แถวบ้านผมนะ ดินมันจะออกทรายร่วนทรายเหนียวผสมกัน บางจุดอ่ะเหนียวแถวบ้านเหนียวเยอะ พื้นที่ถ้ามีน้ำนะรดน้ำมาข้างบนนะ ไม่ต้องรดเยอะครับมันชุ่มอยู่แล้ว มันชุ่ม มันเป็นดินเหนียวนะมันอุ้มน้ำนะ เจ้าฝรั่งมันชอบ ต้นฝรั่งชอบ ละมุดก็ ชอบ ทั้งแถวบ้านปลูกทิ้งไว้อะ ดก ดกลูกโตด้วย แต่ฝรั่งเนี่ยได้กินแน่นอนนะครับปลูก ที่อีสานสมัยก่อนมีใครปลูกนะฝรั่งกิมจงกิมจู ไม่มีใครปลูกอันนี้ปลูกทิ้งไว้ผมปลูกทิ้งไว้ อย่างนี้เลยมะนาวพวกนี้มะนาวก็ได้กินนะ กินแล้วไม่อยากหยุดเลยครับ อร่อย มันกรอบ ผมชอบประมาณนี้ลูกประมาณนี้ ลูกใหญ่มากผมไม่ชอบหรอกอันนี้เลยครับอร่อย เล็กกว่านี้ สมัยนี้คนเขาพลิกแพลง ทุ่งนาทุ่งไร่ท้องไร่พลิกแพลงเป็นเกษตรหมดนะ สมัยก่อนนะเพิ่งพาปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว แต่ทีนี้เขา แปลงที่นาปลูกอ้อยปลูกยางข้าว แล้วก็สวนเกษตร มีผสมกันมีเยอะหลากหลายดี กินแล้วหยุดไม่ได้ <laughs> หวานเจี๊ยบ หวานจริงๆ อร่อยกว่าแอปเปิลนะผมว่า <laughs> แอปเปิลมันแพงนะลูกหนึ่ง20 บาทเดินตลาดอ่ะ อันนี้มันหวานกรอบนะ หวาน แมงชอบกิน ถึงว่าแมงมันชอบกิน แถวตลาดนัดต่างจังหวัดอาจจะขายถูกตลาดนัดขนมาขายเลยเป็นรถ พุทราครับ20 บาท20 บาทโล20 บาทตักเอาตักเอาครับ ถ้ากินกับข้าวผมไม่สู้หรอก <laughs> กินเยอะไม่ได้หรอกกินอย่างอื่นๆไม่ได้หรอก แต่กินพวกผักผักน้ำพริกอย่างนี้ได้แต่พวกผลไม้ผมสู้ตาย <laughs> ร่างกายไม่ชอบ แร่ธาตุอ่ะ เห็นคนอื่นเขากินอาหารจนประสบผลสำเร็จเนาะทุกคน กินจุกินแซ่บกินอร่อยทำกับข้าวแปลกๆให้คนอื่นดูอ่ะ เขาประสบผลสำเร็จจนรวย <laughs> เพราะความกินของเขา ผมไม่มีคลิปอะไรทำก็เนี่ยทำคลิปกินผลไม้กันแล้วกันนะทุกคนนะใครดูก็กดไลค์ให้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ลูกนี้ก็ต้องขออิ่มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับ ซื้อมาครึ่งกิโลครับ กิโล35 บาทผมซื้อ20 บาท บอกว่าเขาซื้อ20 บาทได้ไหมผม1 กิโลผมกินไม่หมดเลยนะมันเยอะ <laughs> แม่ค้าก็ขายให้อยู่ครึ่งกิโลเขาก็ขายแต่ผมว่าเอาเป็น20เลย เขาขายให้20กรอบ เคยกินแต่ เคยเห็นแต่ต่างประเทศนะเขากินลูกพลัมนะลูกพลัมพวกลูกผลไม้ต่างๆที่เป็นอย่างนี้แหละพวกพลัมลูกในลูกแหนอะไรต่างๆเขานะ มันน่ากินเนาะบ้านเราถ้ามีอย่างนี้ก็ พอสู้เขาได้นะ ถ้าเป็นเมืองจีนนะพุทราจีนเนี่ยเขาก็ปลูกบ้านเราได้ แล้วปัจจุบันลูกก็ประมาณนี้ครับแต่ผมยังไม่เคยลองซื้อกินเขาเห็นเขาขายเยอะนะในตลาด เนี่ยถ้าเป็นเมืองจีนนะเขาก็ ถนอมอาหารเป็นพุทราตากแห้งได้นะพุทราตากแห้ง แบบว่าบ้านเราไม่ค่อยเก่งเนาะ จะว่าไม่เก่งก็ไม่ใช่หรอกบ้านเรามันมีผลไม้ทุกฤดูใช่ไหมร้อนฝนหนาว มันมีหมด คนไทยก็เลยไม่มี ความสนใจถนอมผลไม้ ที่จะถนอมจริงๆคือมันมีเยอะถนอมเมื่อไม่นี่นะ แต่ต่างประเทศอ่ะพวกหนาวๆเอเชียเรา มันปลูกได้แค่ฤดูเดียวเนาะ พอฤดูหนาวเขาก็ต้องถนอมไว้เนาะเขาก็เลยสรรหาพวกผักต่างๆมาดองมาตากแห้ง มาตากแห้งมาถนอมไว้เพื่อกินในยามไม่มีนะ แต่ว่าเราสังเกตไหมผักก็ไม่ค่อยดองกินนะกินก็ดองไปอย่างนั้นแหละดอง ผักที่ดองนะก็ดองมาจากเมืองจีนเนี่ยนะหัวไชเท้า ผักกาดไอ้นี่ผักกาดเขียวเนาะคนจีนแหละนำมาดองคนไทยถึงดองเป็น <laughs> คนไทยก็ อย่างน้อยก็เอามาต้มๆไปนี่ลวกๆแกงๆผัดๆนะเนาะ ผัดพวกผักบุ้งผักกาด ลำปลีก็ลวกๆผักๆนึ่งๆประมาณนี้นะคงไม่มีใครเอามาดองมา นี่มันต่างประเทศอ่ะคนไทยก็เลยไม่เก่งเรื่องถนอมอาหารผลไม้ตากแห้งผลไม้อบ อะไรต่างๆนะครับเนี่ยพุทราก็เหมือนกันเนี่ยถ้าพันธุ์อยู่นี้ถ้าอบมันจะออกรสชาติยังไงไม่รู้นะหวานเหมือนของพุทราจีนหรือเปล่า แล้วก็เอามาต้มมาเชื่อมมาเนาะ <coughs> พูดแล้วติดคอ พุทราจีนนะที่เขาเชื่อมหรือ ทำไมมันหวานมากเลยนะหวานหวานหวานมากที่มาทำใส่กับอะไรอะเตาทึ่งเตา ที่เขาทำของหวานจีนน่ะที่เขาต้มนะอร่อยอะ ใส่กับเมล็ดอะไรเมล็ดพวกถั่วพวกเตา อะไรนี่ ลูกกอลัดก็ลูกบัวอะไรเนี่ย บ้านเราอย่างถนอมก็เป็นกล้วยพวกนี้เนาะตากแห้งอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องตากแห้งก็ได้ แต่ว่ามันมีเยอะเขาเลยเรื่องตากแห้งขายนะ แต่จริงกล้วยมันมีทุกฤดูอยู่แล้วผลไม้เนี่ย แต่มันก็ไม่ได้มีตลอดเหมือนกันเนาะแต่ก็บ้านเราก็ไม่ได้มาทำนะ ไม่ได้ปลูกเยอะไม่ได้ปลูกเยอะเหมือนมันจีนนะ ก็ไม่ได้ปลูกเยอะจนขนาดมีแล้ว ขายไม่หมดแล้วก็ต้องเอามาถนอมไว้ขายฤดูอื่น แต่พอถึงฤดูอื่นมันก็มีผักอย่างอื่นน่ากินน่ากินใช่ไหมผลไม้ตัวอื่นมันก็น่ากินเหมือนกันมันอร่อยเหมือนกัน คนไทยเราก็เลยมีผักหมุนเวียนกินตลอดปีไม่ต้องจำเป็นก็ไม่ต้องมาถนอมอาหารไว้ อะไรต่างๆนะเช่นหน่อไม้พวกนี้เราก็ ดองไว้อยู่แต่ไม่จำเป็นสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องดองก็มีหน่อไม้กินแล้วคนปลูกแล้วก็รดน้ำไม่ต้องไปจำเป็นกินของดองมันไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นก็ของอบแห้งคือได้อยู่ มันไม่ได้มีผลอะไร กระเพาะอาหารต่อสุขภาพของเท่าไหร่นะของอบแห้ง อย่าทำให้มันไอ้นี่หมดอายุขึ้นราก็พอแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็บ่นมาให้ฟังยาวเหยียดเลยนะครับทุกคน <laughs> ต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ